ใต้ต้นมะขามกลางแทมมารีนคอร์ทยาร์ดนี้ ยังเป็นห้องเรียนของล้านนา Activities และ Seven Heaven มีโอกาสเรียนคอร์สพิเศษนี้ พร้อมกับคุณผู้ชมครับ ทำอะไรกันครับ ขออนุญาตจอยด้วยนะครับ
โอ้โห เชิญเลยครับ
ครับ
วันนี้มีกิจกรรมครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น
ครับผม
cultural activity ซึ่งเรามีให้กับแขกที่พักโรงแรมทำทุกวัน
ครับผม
ครับผม วันนี้เรามีอยู่ สาม กิจกรรมครับ ก็คือพับดอกบัวนะครับเหมือนที่น้องแนนกำลังทำ
ครับผม
เพ้นร่มครับ
อืม
น้องโอกำลังเพ้นอยู่
ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือทำตุง ตุงล้านนาแบบนี้ครับ
นี่คือตุงล้านนา
เราเรียกว่าตุงไส้หมูใช่ครับ
ตุงไส้หมู
ใช่ครับ
ครับ
ฮะ
อ๋อ อันนี้ก็คือวัฒนธรรมล้านนา
ใช่ครับ
ครับเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
แต่ให้แขกสามารถซึมซับและนำกลับไปใช้ได้
ซึมซับ ใช่ครับอันนี้ก็ทำง่ายๆฮะ
ครับ อย่างอันนี้คืออะไรครับ ตุงที่ว่าเนี่ยครับ
อันนี้เนี่ยจะเห็นกันมากตอนที่ช่วงวันสงกรานต์
ครับ
ครับ เราจะตัดตุงเพื่อที่จะเอาไปปักที่เจดีย์ไซน์ในวัดนะครับ
ครับผม
ฮะ
และเราบูชาตุงเนี่ยครับ
อืมครับ
เพื่ออะไรครับ ความหมายของมันคืออะไรครับ
เอาไปบูชาเพื่อที่จะเปิดเส้นทางไปไปสู่สวรรค์อะไรประมาณนี้
ครับ
ครับผมเป็นเป็นเรื่องของพุทธบูชามากกว่า
อ๋อ ครับครับ อันนี้คือตุง
สวยๆครับผม
และ อันนี้คือ
อันนี้คือการพับดอกบัวครับ
ดอกบัว
ลองหน่อยไหมครับ
ครับ อันนี้เพื่อที่จะเอาไปถวายพระ
ถวายพระ จริงๆแล้วกิจกรรมของของคนล้านนาส่วนใหญ่เนี่ยจะอิงกับพระพุทธศาสนาครับ
จากอย่างนี้ไปเป็นอย่างนี้ใช้เวลานานไหมครับน้องแนน
ไม่นานค่ะอ่าประมาณสักหนึ่งนาทีก็เรียบร้อย
สอนสักนิดนึงได้ไหมครับ เป็นยังไงครับ
โอเค
แต่แบบที่แนนทำอยู่นี้ใช้สักสามสิบวินาทีก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืมง่ายๆพับครึ่งพับครึ่ง
ไม่นานมากค่ะไม่ยาก แค่พับครึ่งค่ะอันนี้คืออย่างแบบที่ง่ายที่สุด
ครับ อันนี้ถือเป็น signature ของเชียงใหม่เลยนะเจ้า
อีกอันหนึ่ง เจ้าอันนี้คือการเพ้นร่มครับผมวาดร่มฮะ
ครับผม
ก็อันนี้จะเป็นเอ่อตัวอักษรล้านนานะคะ ก็เขียนว่า Tamarind Village ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งกำลัง paint อยู่ก็คือ paint เป็นภาษาอังกฤษ Tamarind Village
ครับ
ค่ะจะใช้เวลานิดนึงนะคะ
ครับ
คุณก้องพอมีเวลาไหมคะ
พอมีเวลาครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมร่มเนี่ยถึงจะกลายเป็น signature ของเชียงใหม่ไปแล้วนะครับ
ร่มนี่จริงๆเป็นศิลปะของพม่าค่ะ เป็นคนคนพม่าเขาเอ่อจะใช้ร่มในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครับผม
เสร็จแล้วมีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นเอ่อพระชาวสันกำแพง ก็ได้ไปเรียนเอ่อการทำร่มที่พม่ามา เสร็จแล้วพอท่านเรียนศึกษาเสร็จก็กลับมาอยู่ที่สันกำแพง ก็ทีนี้ได้สอนชาวบ้านชาวสันกำแพงอะค่ะ
อืม
ให้มาทำร่มแล้วก็เพ้นร่มกัน
อ๋อ จุดเริ่มต้นจากพระภิกษุ
ใช่ครับ
กลายมาเป็นอาชีพของชุมชน
เป็นอาชีพใช่ครับเป็นของดีของเมืองเชียงใหม่ไปเลย
ครับ ครับ
ครับ โอเคนี่นะครับ
นี่แหละครับ เป็นความตั้งใจ
อืม
ของพวกเราชาวตุง
ใช่
ฮะ ก็เป็นความสนุกนะเพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับมันได้สมาธิครับตอนตัด
ครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ตอนตัดตอนคลี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ นี่คือจิตศรัทธาของชาวล้านนาจริงๆเพราะเวลาเห็นช่วงเทศกาลเนี่ยจะเห็นตุงเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ติดกันเต็มเลย
โอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตุงเลยนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงหน้ายำสนั่น หนออัวซี่โครงหมูซอสมะขาม อาหารโบราณสไตล์ล้านนา และคุณเจ้าฟ้ารอคุณผู้ชมที่เฮือนแทมรีนครับ